สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดง ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม โดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์ นายพงศพักอุดมโพธและนางสาวแคริสเจนสมิธเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในวันทหารม้าประจำปี 2564 เวลา 10:46 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรอำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นเสด็จไปยังอาคารประมลพลาศิลป์ทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในวันทหารม้าประจำปี 2564 ซึ่งศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและวีรกรรมอันกล้าหาญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในการต่อสู้กับข้าศึกเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น 4 ค่ำเดือนยี่ปีจอจุลศักราช 1128 ตรงกับวันที่ 4 มกราคม 309 ณ บ้านพรานนก ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันโดยพระองค์พร้อมด้วยทหารเอก4นายรวม5ม้าเข้าต่อสู้กับข้าศึกจำนวน30ม้าจนได้รับชัยชนะทหารม้าจึงยกย่องให้พระองค์เป็นบูรพาจารย์การรบบนหลังม้าและเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้าโดยถือเอาวันที่4มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์หัวหน้าแผนกวิชาการขี่ม้าของการศึกษาโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าในอัตราพันเอกหญิงทรงมีคุณูปการต่อศูนย์การทหารม้าโดยมีพระดำริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าหลังคาปิดเพื่อยกระดับการฝึกสอนวิชาขี่ม้าให้ได้มาตรฐานและปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้าเพื่อยกระดับสู่สากลตลอดจนรักษาสืบทอดและทำรงไว้ในความเป็นเหล่าทหารม้า นอกจากนี้ยังมีพระประสงค์ให้ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าเข้าทำการฝึกศึกษาดูงานและปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ทั้งนี้ศูนย์การทหารม้ามีหน้าที่วางแผนอำนวยการกำกับและดำเนินการฝึกศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้ารวมทั้งดำเนินการวิจัยและพัฒนากำหนดหลักนิยมและจัดทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้องปัจจุบันมีพลตรีมนัสจันดีเป็นผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจึงโปรดให้นายไกรสรวิสิทธิวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชณหอประชุมโรงเรียนเกาะขันประชาภิบาลตำบลเกาะขันอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมอบถุงยางชีพพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน5รูปมอบถุงยางชีพพระราชทานให้แก่ตัวแทนราษฎรจำนวน50ชุดเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยแก่นางทวินชัยแก้วอายุ 67 ปีตำบลเกาะขันอำเภอชะอวดซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงมีอาการป่วยต่อเนื่องมา 10 ปีมีสามีและลูกๆคอยดูแล สำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 31 มกราคม 2564 ดังนี้ สำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 31 มกราคม 2564 ดังนี้พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระราชวังบางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะอีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพิมพิมลและคุณวราวิทย์นะคะส่วนช่วงนี้ดิฉันอรนิตเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อนสวัสดีค่ะ